วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาเยี่ยมชมป่าแตงแตงยังพ่อ
แตงแตงเส้นลูก
แตนทัตลุก พ่ออีหยังนี่ครับผมซื้อหยัง
คือสำเนียงครับผม
อยู่บ้านกุดเลาหมู่สาม
บ้าน บ้านทรัพย์เจริญ
เอ่อบ้านสับเจริญหมู่สิบแปดตำบลหนองเรือ
หมู่สิบแปด ตำบลนนทองครับ
ตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
พ่อใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่บักแตงนี่ฉีดจักมื้อแล้วครับนี่
คิดได้ เอาเอาสูงสูงสามมือนี่แหละครับผม
สามมื้อสี่มื้อ
สามมือสี่มือนี่แหละครับผม
ครับเห็นผลยังไงพ่อ
เห็นผลกับหมากมันใหญ่เร็ว
หมากมันใหญ่เร็ว
ยอดก็ออกเร็ว
เออดูยอดดูยอด
ครับผม ครับผม
ยอดมันออกเร็วบ่พ่อ
ก็ออกเร็วอยู่ครับยอดก็ออกเร็วอยู่
เออ
แต่ถ้าทุกนี้เขาสะกิดไปเรายังออกดีครับผม
อืม
เขาสะกิดไปเบิดแล้วยอดแต่มันยังออกเร็วอยู่
พ่อ ปลูกมาโดนปานใดแล้วนี่ หมายถึงว่าในชีวิตพ่อปลูกจักเที่ยแล้วนี่แตงนี่
ปลูกสามสี่ปีมา